Bloody Bastards ตาลุงผจญภัย เราเล่นกันไปถึงไหนแล้วนี้ มาดูกันก่อนใน EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ใส่มาเป็นโล่แล้วก็กระบองนะครับ เปลี่ยนทรงผมให้ตาลุงแกนิดนึง เราไปกดที่ Single Player ฮะ มีแต่งตัวไหม เราซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ อันนี้ต้องเป็นเลเวล10นะครับ ในส่วนของโล่นะอาวุธล่ะนะ เห็นในคอมเมนต์บอกว่าเราสามารถซื้อในส่วนของตัวมีดมาใช้ได้นะครับ ขวานล่ะ ขวานน่าใช้ไหม ขวานไม่รู้อ่ะ เคยใช้แต่กระบอง ขวานยังไม่เคย ค้อนกระบองแต่ขวานเนี่ยน่าจะมีความคมกว่านะ ส่วนโล่เนี่ยยังซื้ออะไรใหม่ไม่ได้นะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนโล่เหมือนกันนะ แต่ว่าตรงนี้มันเล็กไปนิดนึง โล่ไม้มันอันใหญ่ยังไงล่ะ เดี๋ยวรอกันก่อน เสื้อผ้า ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้นี่เป็นชุดเกราะ ว้าว ใช่ไหมน่าจะเป็นชุดเกราะนะ ราคา 1,000 เลยนะ ไม่ธรรมดา เสื้อผ้าที่เหลือก็ไม่มีถุงมือก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ถุงมือโอเคถุงมือเหมือนเดิม ส่วนกางเกงล่ะ กางเกงก็ยังไม่สามารถเปิดได้รองเท้าล่ะรองเท้าก็ไม่มี เราสามารถดองตังไว้ได้ก่อน แล้วก็ไป ลุยกันดีกว่า มาแล้วด่านที่7ให้สวัสดีตะลงคิดว่าถือมีดแล้วเท่เหรอ ปากเขาให้ ปากเขาให้นี่จะไปดิ เฮ้ย เดินไม่ทันอ่ะโอ้ยังไงทำไมเราโดน เอ้ยไอ้ตีไม่ถึง เอ้ยอย่า step เยอะได้ไหมอย่า step เยอะอย่า step เยอะ เฮ้ยยังไงตีโดนแล้วนึกว่าจะตีไม่โดนโดนไปดิโดนไปดิเอ้ยเราก็โดนเลือดอาบ ไม่งี้แล้วฟาดไปทำไมเลือดมันไม่ลดแล้วนี่เฮ้ยลดสักทีเถอะ ไม่งี้ล่ะ เฮ้ยเราเป็นสายตั้งรับ ในตำนานโดนบ้างแล้ว ก็มาดิครับมันต้องโดนไปปลายกระบองมันต้องโดนเอ้ย ต้องโดนไปปลายกระบองไงถึงจะมี damage ทำอะไรเราไม่ได้สิติดโล่โอ้ย เฮ้ยไง เราไม่เดินด้วยมา คนจริงเขาไม่เดินกันหรอก <laughs> ฟาดเข้าไปฮะแต่ลงนายเนี่ย มอบ ชัยชนะให้เราซะเดี๋ยวนี้ ไม่หนีละไอ้โอ้ยเราโดนแล้วเราโดนแล้วทุกคนอุ้ย หลอดล่างเนี่ยเป็นหลอดอุ้ย ลดดีครับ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 ลดดีเอ้ยเราโดนแทง ไอ้ลุงตอนนี้ไอ้ตะลุงโอ้ยเราโดนแล้วทุกคนยังไงตะลุงตอนนี้คนนี้มันร้ายกาจมันร้ายกาจรู้ว่าติดโล่มันแทง นี่ไง เอากระบองแทงมั้งกระบองแทงได้ที่ไหนล่ะ มานี่ครับก็มานี่ครับเอ้ยยังไงเอ้ยเราโดนเอ้ย เอ้ย ถอยไปเอ้ยเราโดนแล้วเราโดนฟันที่ขาเราโดน ตายสักที ขออีกทีนึง เขาเดินเข้ามาในเดินเข้ามาในตายไปซะตายไปซะนี่นี่ไงนี่ รถทีละจึงรถทีละจึงหนึ่งโอ้ยรอบนี้เราเจ็บปวด แต่ก็3ดาวอยู่ เฮ้ยรอบนี้เขาถือมีดแล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย นายน่ะคิดว่านายเป็นใคร เฮ้ยเฮ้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 มาดิ ยังไงล่ะฮึยังไงล่ะฮึ ยังไงยังไง ยังไงก่อนยังไงก่อนล่ะครับ นี่ไงล่ะฟาดเข้ามาฮะ เราเอาโล่เนี่ย ทุบหน้าเขาได้ไหม นี่ <laughs> เฮ้ย ถอยไปเรามีโล่นะเว้ย ยังไงแล้วยังไงแล้วทุบไป เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ท้าทายเรามากเลยนะคิดว่าเป็นนักเลงร้านเหล้าหรือไงเนี่ย เขาต้องใส่เสื้อผ้าใส่ชุดเกราะกันตั้งหากเราโล่เรารับได้ เรารับได้อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา คิดว่าเอ้ย คิดว่าเดินเป็นคนเดียวไงวะเฮ้ย นี่ล่ะทุบเขาให้เลือดครึ่งหลอดแล้วเพื่อน เอ้ยยังไงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลัวไหมล่ะ นี่ตะลุงหัวล้านทำไมนายต้องมาสู้กับเราด้วยนายปล่อยให้เราผ่านไปไม่ได้หรือไงเรามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบแขนตกปวดแขนอุ้ยเขาเตะเขาเตะ เขาเตะข้างล่างเรา เฮ้ย เกะกะอุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วยกโล่สูงเกินไปอย่างงี้ไม่ได้ เอ้ยเขาพยายามมุดส่วนแล้วก็ นี่แล้ว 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 นี่แล้วนี่ โอ้ยแขนขาดเอ้ยแย่แล้วงานเข้าแขนขาดรอบนี้ ถอยก่อน แขนขาดแล้วเพื่อน นี่อย่าไปหัวแตกเฮ้ยรอบนี้เราสภาพไม่ดีเลย ก็มันครับ ก็มาดิฮะ ก็มาดิครับเราสายเลือดนักสู้ โอ้สภาพดูไม่จืดเลยได้ดาวเดียวมากจริง ขอแก้มือก่อน เฮ้ยตะลุงนายเนี่ยไม่ธรรมดา ถึงสภาพเราจะแขนขาดเราถอยมาหน่อยจะได้ เอ้ยยกโล่ไม่ทันยกโล่ไม่ทันยกมา มาดิครับ มาดิฮะมาดิครับมาดิฮะ เขาชอบใช้มีดกันแล้วใช้กระบองไงเราดูไวกิ้งเยอะไวกิ้งเยอะ เออนี่ไงนี่เรา นี่ นี่เรา ก็มาดิครับนี่แกน่ะตัดแขนเราไปเหรอเราไปรักษามาเรียบร้อยแล้ว นี่ เออเฮ้ยเลือดครึ่งหลอดแล้วนะ หามานี่แล้วเหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงกระบองอ่ะ ไม่ไงหมุนเป็นวงกลมหมุนเป็นวงกลมให้เขารู้ว่าเราเก่งเปล่า <laughs> ครู เฮ้ยเข้ามาเลยครับนี่เราทุบหัวทุบหัวเราเน้นอาศัยการทุบอุ้ยแขนเรา โดน ไม่ใช่แค่แขนหน้าเราก็โดนบ้าจริงเอาหน้าที่หล่อเหลาของเรามาจะทำให้หน้าเราเป็นแผลนะ มาดีนี่ไงนี่เราไหวหรือเปล่าอุ้ย เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเป็นขวานแล้วกระบองมันไม่เล้าใจเลยทุกคนเอ้ยตาย นี่3 ดาว เลเวล9ขอดูก่อน มีอะไรให้ผมไหมครับ15ก็ไม่มี อาวุธก็เป็น dagger เป็นมีดเราซื้อขวานไม่ใช้ไหม โล่มันก็เล็กๆนะ ก็ยังไม่มีอะไรนะน่าจะต้องเลเวล10ก่อนโดยประมาณโอเคงั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนอาวุธดูก่อน จัดไป500 บาท มาดูกันดิ ว่าจะไหวกันไหม เฮ้ยโอ้โหเขาดูหล่อๆเอาการแต่ว่า เรามากับของมีคมไงเพื่อนนี่ไงเราเฉาะเฮ้ยเฮ้ยยังไง เออนี่ไง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า เอ้ยไป ฟันเข้าไปเนี่ย เฉาะเข้าไปไงเฉาะเข้าไปไงเฉาะเข้าไปเฉาะเข้าไปเฉาะเข้าไปฮะเฉาะเข้าไป แต่ว่ายังไงก่อนเออยังไงล่ะแล้วมีตังค์1,300ซึ่งซื้ออะไรไม่ได้ นายคิดว่าไงนายคิดว่านายจะสู้กับคนที่มีพร้อมนึก อาวุธและโล่ป้องกันได้เหรอฮะ เออ นี่ละนี่แล้วนี่แล้ว เจ้าวงเข้าไปไม่ เอาขวานฟันเออติดโล่เป็นไงล่ะเลือดเราแทบไม่ลดมันต้องอย่างนี้สินี่แต่ไม่ใช่ที่อาวุธนะมาถึงรอบนี้เออมาดีจับนี่นี่นี่เอ้ยระวังแขนระวังแขนระวังแขนเราไว้ เฮ้ยไม่โดนนะเฮ้ยเฮ้ยจะไปเฮ้ยเชื่อโดนเข้าไปโอ้ยเราโดนแล้วหนึ่งทีไม่ไงเรา เฮ้ยตะลุง แต่ไม่เอานะเดี๋ยว EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะกับ Bloody Bastards นะตะลุงผจญภัยอย่าเข้ามาใกล้เราตัวเราติดแล้ว